พี่เรวัช อยู่ในงานนั้นด้วย จะเป็นยังไง
เฮ้ยผมยิงไอ้คนยิงตายตรงนั้นแหละ
ฮะ
ยิงตายเดี๋ยวนั้น
ยิงตายเดี๋ยวนั้นเลย
ยิงตายเดี๋ยวนั้น
แล้วหลังจากนั้น
ไม่ก็ถือว่าผมทำหน้าที่เดี๋ยวนี้ตอนนี้เกษียณมาแล้วเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็ยิงมือปืนตรงนั้นแหละ
ยิงเลย
ยิง
แล้วมียิงใครอีกไหม
ทันที ไม่รู้ใคร
จะจับใครอีกไหม
การที่จะจับไอ้ตัวกำนันหรือคนอื่นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
อีกเรื่องหนึ่งแต่ผมเห็นซึ่งหน้าแล้วว่าไอ้มือปืนเนี่ยไปยิงเขาเนี่ย
อืม อืม
ผมต้องระงับยับยั้งเพื่อช่วยเหลือป้องกันชีวิตของบุคคลอื่นนะฮะ
ครับ อืม
ผมทำอยู่ในกรอบของกฎหมายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
อืม
แต่ว่า ไอ้น้องมันไม่ทำเลยผมเสียใจนะ ทำไมคุณไม่ช่วยเด็ก
อ่าฮะ
แม้แต่คนเป็นผู้กำกับเห็นมันทะเลาะกันเนี่ยเฮ้ยหยุดมันจะทะเลาะกันอะไรกูนั่งหัวโดอยู่ตรงนี้มันก็ต้องบอกกำนันมันก็รุ่นลูกเรา
อ่าฮะผมถามนิดนึงกำนันกับผู้กำกับนี่ใครนั่นกว่า
ประเมินสถานการณ์ไม่ได้
ก็กำนันนี่มันรุ่นลูกเข้าใจไหมหนึ่งอายุก็รุ่นลูกแล้ว
กันฮะ อ่า
สองเป็นกำนันเนี่ยไม่ได้ใหญ่หรอกครับ
ครับ
ไม่ได้ใหญ่ครับเขาก็ดูแลแค่ตำบลหนึ่งนะครับ
โดยตำแหน่ง อ่า
เขาเหมือนเขาเป็นเจ้าพนักงานที่จะพกปืนได้นะกำนันเขาพกปืนได้นะเป็นเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองแต่
ครับ
กรอบเฉพาะอยู่นั้นแต่ผมว่าที่แม่นเกรงใจกันเนี้ย
อืม
ไม่ใช่อิทธิพลอิทธิเงิน
อุ้ย อีที่เงิน
ใช่ ท่านคิดดูว่าทำไมตำรวจไปรวมหัวกันงานเลี้ยงอ่ะ
ฮะ
จบจากงานเลี้ยงจะมีอย่างอื่นหรือเปล่ามันถึงได้ไปอ่ะเหมือนกับตำรวจไปรับเงินวันตรุษจีนน่ะ
ถ้าปกติแล้วผมถามทั้งสองท่านเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาคุยทางนี้นะครับผมขอทางนี้ก่อนนะฮะ
เนี่ย คุณพิธีกร
ชัดเจนชัดเจน
ครับครับ เรียกหนุ่มไม่เฉยก็ได้ไม่เรียกคุณก็ได้ฮะเรียกไอ้หนุ่มก็ได้ครับไม่เป็นไร
ผม คุณโนม ผมเนี่ยเป็นผู้กำกับสองทางหลวงเก่านะ
ครับ ครับครับ
อืม
2 ปีคือไอ้ผู้กำกับที่เกิดเหตุเนี่ย
ฮะ
น่
และก็อยู่ในพื้นที่เนี่ย30 กว่าปี
อืม
ที่นครปฐมเนี่ย
30 กว่าปี นะครับ ลูกชายผมก็เป็นสารวัตรทางหลวงตำแหน่งเดียวกับไอ้หนูที่มาโดนยิงตายเนี่ย
อืม
ทำไมผมจะไม่รู้เส้นสนกลในอะไรอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
อ่าฮะ
เฮ้ยผมเป็นผู้กำกับสองทางหลวงเนี่ยผมยังไม่เห็นจะต้องไปกินข้าวบ้านกำนันเลย แต่ถ้าไปกินแล้วมันมีตังค์ให้ผม100,000กูก็อาจจะไปนะ
อืม อุ้ย เหรอฮะ เอาเหรอครับ
เอ้า ไอ้หาได้ตังค์ใครไม่เอาล่ะ
เออ
ฮะ มันไม่ใช่โจรมันก็โอ้ยไอ้นี่เขาคนดีเป็นนักธุรกิจที่มันโตเร็วแต่เรวัตไปกินข้าวเหล้าก็ฟรีแต่ผมไม่กินเหล้านะ
อืม เออ เออ อ่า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 
กินเสร็จเรียบร้อยก็ท่านครับมีของฝากท้ายรถหน่อยครับใส่ไปเปิดดูที่บ้านโอ้โหเหี้ยเงินตั้ง200,000เนี่ย
อื
ผมก็ออกว่าเอ้ยกำนันเขาเป็นนักธุรกิจดี
อืม
เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรมันจะวิ่งน้ำหนักเกินหน่อยอะไรหน่อยก็
อ่า อ่า
ผมก็มองไม่เห็นผมไม่ได้มีตาช่าง
หลับตาไปข้าง เออเออเออ
หลับตา
เออ
มึงไปปล่อยให้น้องมันตายได้ไง
มันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่มันต้องระงับยับยั้งเหตุพี่อย่าทะเลาะกันเกรงใจผมบ้างพี่
อืมอืม ครับ
ผมเป็นผู้กำกับนั่งอยู่เนี่ย
อืม
ไปปล่อยให้เขาจิกยิงลูกน้องได้ไง
จริงๆสามารถพูดอย่างนั้นได้ถูกไหม
พูดได้ทำไมจะพูดไม่ได้
ได้
มันต้องประเมิน
อืม
ได้
สถานการณ์ได้ผู้กำกับไม่ประเมินสถานการณ์ว่าเหตุ
ฮะ
ไม่ใช่มัน
เป็นยังไง
ถ้าขนาดตามข่าวนะกำนันตบโต๊ะไม่พอใจเนี่ยเฮ้ยกำนันไอ้หนูมึงใจเย็นๆนี่มันน้องกูลูกน้องกูมึงเกรงใจกูบ้าง
อืม
นี่ส่งหมาชิสุไปดูแลพื้นที่อ่ะ
อืม
และตำรวจทางหลวงเนี่ยอย่าไปว่านะที่บอกว่ามันไม่พกปืนเนี่ย
ฮะ
ปกติตำรวจเนี่ย ตำรวจทางหลวงมันไม่ค่อยพกปืนผมเป็นผู้กำกับทางหลวงต้องออกคำสั่งให้มันพกปืนนะ
อืม
เพราะมันไม่พกปืนสาเหตุที่ไม่พกปืนเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นสายตรวจรถยนต์เป็นพลขับคนพนักงานวิทยุคนหนึ่ง
อืม
พกปืนแล้วเนี่ยไปขึ้นขบวนเสด็จเนี่ย
ครับ
น็อกเลยโอ้โหโดนลงโทษ
อ
ไล่ออกเลยื
ม
เขาห้ามพกพาอาวุธปืนมันก็กลัวลืมกลัวติด หลังจากนั้นมันก็เลยไม่เอาปืนติดตัว
อืมอืม อืม
ไม่เอาปืนติดตัวเลยเดี๋ยวเกิดด่วนไปแล้วก็เวรกรรมลืมปืนในรถมันก็เป็นสันดานมันเลยก็ไม่พกปืน
ครับ อ่ะ
นี่ตำรวจทางหลวงนะ
ครับ
ฮะ